นะครับวันนี้ช่วงสตรีทฟู้ดนะครับผมจะพาพี่แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยครับ
ครับ
ไปกินติ่มซำ
ติ่มซำ
แนวใหม่ครับเป็นแบบจีนสไตล์แบบจีนโมเดิร์น
ว้าวจีนโมเดิร์น
บอกได้เลยว่าพี่ไม่เคยกินมาก่อน
เหรอยังไงอะครับ
แบบนี้ไม่ได้
เหรอ
ต้องไปดู
ต้องไปดูก่อนใช่ไหมอ่ะไปดู
ครับ
เอาล่ะครับ วันนี้จะพาไปหลบแดดร้อนๆในร้านนี้เลย ที่ด้านในซ่อนติ่มซำแหวกๆเอาไว้แบบนี้ โดยที่ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกง แล้วเจ้าของร้านอยากจะฉีกไอเดียในการนำเสนอติ่มซำที่แหวกกว่าในยุทธจักรของอาหารประเภทนี้ เลย create ติ่มซำออกมาในรูปแบบสไตล์อาหารจีนโมเดิร์นสุดหรู มีลูกเล่นและหน้าตาที่แปลกกว่าติ่มซำทั่วๆไป ที่คุณเคยเห็นเคยไปกิน อย่างเช่นฮะเก๋ารูปปลาทอง ด้านนอกดีไซน์เป็นรูปปลาทองสุดน่ารัก ตัวแป้งมีความนุ่ม ด้านในเป็นเนื้อกุ้งปรุงรส กินตัดกับรสชาติพริกเซี่ยงไฮ้ที่มีรสชาติเค็มละมุน มีเนื้อพริกและเครื่องเทศให้เคี้ยว กินเปล่าๆก็อร่อยอยู่แล้ว ยิ่งกินคู่กันยิ่ง double รสชาติความอร่อยขึ้นไปอีก เรียกว่าทั้งโต๊ะเป็นติ่มซำที่หน้าตาและรสชาติไม่ซ้ำจำเจใครแน่นอน ใครที่เป็นสายกินติ่มซำแล้วเบื่อกับติ่มซำแบบเดิมๆทั้งหน้าตาและรสชาติ เจ้านี้เนรมิตออกมาเพื่อแก้ pain point ทั้งหมด เพื่อให้ลูกค้าถูกใจถูกต้องกับติ่มซำในดวงใจที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเจ้าหนึ่งเลยแหละครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย